คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าบันไดสู่ความสุขสุดยอดนั้นมีอยู่ด้วยกันสี่ขั้นตอนสามารถทำได้ง่ายๆก่อนอื่นต้องรักเขาหรือเธอให้มากๆจนทำให้เกิดความสบายอกสบายใจคราวนี้ล่ะครับจุดเริ่มต้นของไฟรักก็เริ่มขึ้นได้ไม่ยากเมื่อไฟรักคุกรุ่นก็เข้าสู่ขั้นกระตุ้นเร้าให้ตรงจุดซึ่งจุดสำคัญก็มีอยู่ทั่วทั้งร่างกายแต่ใครจะชอบจุดไหนอย่างไรก็บอกคู่รักได้นะครับควรให้เวลาช่วงนี้มากหน่อยเมื่อใจพร้อมกายพร้อมสวรรค์ที่ฝันไว้ก็อยู่ไม่ไกลแล้วล่ะครับและขั้นตอนสุดท้ายที่ไม่ควรละเลยนั่นก็คือระยะผ่อนคลายสามารถพูดคุยเรื่องที่ชอบและไม่ชอบเพื่อเสริมแต่งบทรักในครั้งหน้ายังไงล่ะครับเพียงแค่นี้ชีวิตรักก็จะสดใสชีวิตเซ็กส์ก็สุขสมแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
Oh yeah. Boy, if you could read my mind, I'm sure that you could.